เฮ้ย
อุ้ย พี่ตีแรงอ่ะ โห หนูบอกแล้วว่าพี่เล่นแรงอ่ะ
เฮ้ยเป็นไงวะ
โหกลางเลยอ่ะโห
โอเคผมกลับสวัสดีทุกคนชาวระฆังด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมเป็นจากระฆัง Channel นะครับ
แพ้ค่ะพี่เราจะเปิดดังไม่ได้เดี๋ยวน้องได้ยิน
ไม่เห็นหรอกหรือว่าทำคลิปว่าไม่สังเกตหรอกโอเคทุกคนวันนี้คือว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นคลิปที่แล้วที่เบสเนี่ยเอาพวกหมวกกันน็อกเนี่ยมาแกล้งผม
แกล้งพี่เบลแกล้งตัว
ขอก่อนได้ไหมพี่ผมขอร้อง
ให้น้องหาตังค์ก่อนแป๊บเดียวพี่
ขอหาตังค์ก่อนได้ไหมพี่
ประเด็นคือนี่เล่าให้ฟังก่อนนะคลิปนั้นเนี่ยผมนึกในใจนะคือแกล้งแล้วเฉลยไม่ว่านะทิ้งช่วงไว้นานไม่ใช่หรอกเอาเงินไปด้วยแล้วก็เพิ่งมาบอกพอลงคลิปไปแล้วเพิ่งเอามาเอาคืนบ้าบอมากพี่ขอเอาคืนน้องหน่อยพี่ไม่อยากจะแบบเอ่ยถึงสรรพนามสรรพคุณเรื่องของการเครดิตในประเทศนี้ไม่มีใครเกินพี่แล้วครับน้อนๆส่งเสียงสิครับ
พี่บอกเขาไปดิว่าเมื่อก่อนพี่อยู่กับ
พี่ต้องบอกก่อนเท้าความก่อนว่าเมื่อก่อนเนี้ยคือผมอะทำงานให้กับอยู่กับพาราดอนมาคุกคีกันเลยนะจริงพาราดอนเนี่ยนั่งกินมาม่าด้วยกันเลยนะ จริงๆจริงๆแล้วพอเขาแล้วตอนนี้เขาก็แบบไปตีเทนนิสใช่ไหมผมก็ออกไปบวชไปบวช <laughs> แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยแล้วผมเองอ่ะก็ยังไม่ลืมวิชาที่เคยฝึกฝนกันมาเขานั่นคือวิชาเพลงดาบ <laughs> อะไรครับเนี่ย
กระบี่ไร้เทียมทานอะไร
วันนี้พี่เอานี้ให้ดูก่อนวันนี้ผมจะลองนี่หันมานี่ดีกว่าแฟนมานี่วันนี้ผมจะมาเอาคืนเบสอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเล่นเทนนิสกับแจ็คอยู่พอแล้วผมตีเทนนิสตีกันไปตีกันมาปุ๊บเล่นปุ๊บไปพลาดทำกระจกเบสรถเบสแตกรถคันนี้ BM คันเนี้ย รถ BM รถหรูของน้องคันเนี้ย
แล้วจอดหันหน้ามาด้วยนะคือไม่รถเราจะจอดสลับกันอยู่แล้วไงเพราะว่าเปิดประตู
เปิดประตูไม่ได้มันเบียดไงจอดขวาแล้วจอดหน้าหลังสลับฟันปลา
ก็สวยดีนะเนี่ย
รถสวยรถสวยแต่ถ้ากระจกแตกแล้วเป็นรถที่ป้ายแดงอยู่เลยอะ
ไม่แล้ว
น้องจะโกรธผมไหม
เบสรักคันนี้มากนะเพราะว่ารถเป็นรถคันแรกในชีวิตของเบส
ใช่ใช่ที่จะโดนผมทำให้มันกระจกแตกไปดูกันว่าเบสจะเป็นยังไงไปก่อนจะไปไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ RAKHANG เอาให้ถึง 900,000 sub ให้ถึง 4 ล้าน follow โอเคป่ะในเพจใน YouTube ไปกดให้หมด let's go ขวดไวน์ในการ เอาถุงขยะใส่แล้วเราจะต้องโยนให้มันแตกโป๊ะอย่างเงี้ยให้เหมือนอารมณ์แบบประมาณว่าให้มันเสียงดังว่าเราทำกระจกแตก เพราะว่า ถ้าเอาความเป็นจริง
ใช่ไหม
ใช่เอากระจกรถแตกมันอาจจะไม่ได้ดังเพ้หรอกมันจะดังปุ๊บ
เออใช่มันไม่ดัง
กระจกรถมันอับไงมันจะไม่ดังเพ้นะมันไม่ได้กระแตกกระจายใช่กระจกรถเนี่ยมันมี อันนี้มันมีฟิล์มกันมันเลยไม่แตกเป็นเสียงหรอก
น้ำตาเล็ดตมั้ง
ไปหาถุงขยะมาสีดำหนึ่งอัน เจ้ารู้จักตำนานเพื่อนพาราดอนหรือไม่ ข้าเขาไม่รู้จักเขาแต่ข้าเคยดูเขาในทีวีเขาดังมากตอนนี้เขาไปอยู่ไหนแล้ว ข้าเขาไม่รู้
พร้อมยัง
แต่ตำนานหนึ่งมีแค่ข้าเท่านั้นเจ้าระวังให้ดีลูกข้าไวมาก เฮ้ยมันไม่แล้ว โอ้ย ข้าได้หนึ่งเมล็ดแย่
อะไรคือหนึ่งเมล็ด
ข้าตีชนะหนึ่งเม็ดไง มา
ขอ
มา
ไป
โอ้ย
โอ้ย2-1เอ้ย2-0 3-0แล้วเหรอ
3-0แล้ว
เฮ้ยพี่แจ๊คเล่นเป็นปะเนี่ย
โอ้โหใครจะสู้สิทธิ์พลดอนได้เลย
พี่แจ๊คสิทธิ์อะไรอะ
สี่หามลง
แถวนี้นี่แหละ
จริง
ไปชวนเบสเล่นเปล่า
เล่นเลยดิ
มาดิ
แย่
นับนะ
กี่ลูกออกอ่ะสามลูก
สามลูกไข่ห้าลูกออก
โอเคมา
โอเคป่ะแต่เขาเล่นกันแรงมากนะ
0ใช่ไหม
0
0ไม่นะ
เออเขาเล่นกันแรงมากนะ
เฮ้ย
อ้าวเดี๋ยวไม่ไหวเนี่ย
โอ้ ไกลเกิน
เมื่อกี้ใครได้เนี่ย
เบลได้ดิเพราะเบลทีแล้วเขารับไม่ได้ไง
เดี๋ยวเบสรอคนแพ้แล้วออก
โอเคพี่
โอเคต่อไปจะเป็นลูกเสิร์ฟนะรับให้ได้มันจะแรงมาก
โหนะ
โอ้ย หุย
2-0
2-0ฮะ
ทำได้ไหม
ใครลือ
ทำได้หรือเปล่า
โอ้โหตีเป็นดาวอังคารเลย
เอาใหม่อันนี้เบาๆนะ
กระจกแตกแล้วมั้งนะ
แฉ
ตีแรงจัง
ฮะ
ตีแรงจัง
ตีมันจะต้องทำให้มันแบบเป็นสนามจริงเพราะว่าพี่อยู่พาราดอนมา
อ๋อโอเคอ่ะ อีกลูกหนึ่งพี่แจ็คออกแล้วเนี่ย หนูไม่ได้เล่นด้วย
เย้
สรุปพี่แจ็คออก
แจ็คออก
แจ็คออก
โอ้พี่แจ็คเล่นไม่ได้เรื่องเลย
เบสต้องอยู่เส้นขาวนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหไปแล้ว
หนูว่าข้ามหลังคาไปแล้วแหละ
เดี๋ยวพี่แพนนะผมก่อนเดี๋ยวผมไปเอาของหน้าบ้านยายแป๊บนึง
โอเคได้
โกงนะ
จะเล่น จะมาล้มพี่เบลให้ได้ใช่ไหม
ได้
นี่เลยเหรอ
ไปเลย
เร็วเร็วเร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยว
เฮ้ย
อุ้ย พี่ตีแรงอ่ะ โห หนูบอกแล้วว่าพี่เล่นแรงอ่ะ
เฮ้ยเป็นไงวะ
โหกลางเลยอ่ะ หนูบอกแล้วพี่อ่ะโห
ลึกเลยวะ
ทะลุเลย
ครึ่งลูกเลยอะ ออกได้ไหมน่ะ เดี๋ยวเฮ้ยถ้าเผื่อดึงออกมันจะแบบ
จกแตก
เออ
มันร้าวเปล่า
เดี๋ยวมันแตกเข้ามาในรถปะมันร้าวแล้วอะ
ไม่ตั้งใจเลยตั้งใจไปขอโทษ
พี่อย่าไปดึงมันออกเดี๋ยวมันแบบ
ไม่ตั้งใจจริง พี่ตีเองพี่ขอโทษที่ไม่ตั้งใจ พี่ตีเบาๆแล้วแต่ว่ามันลูกมันพุ่งไปแรงเอง
ใช่ไหม
พี่พยายามลืมภาพพาราดอนแล้วแต่ว่ามัน พุ่งไปใส่กระจกเมื่อกี้มันกระเด็นไปนู่นลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งเมื่อกี้นี่เสียงปุ๊บ
พี่ตีเหรอไม่ใช่เบสเหรอ
เบสตีเบสตีแต่ว่าออกไปก่อนเดี๋ยวพี่รับผิดชอบให้แหละพี่เปลี่ยนให้เท่าไหร่ไม่รู้โทรถามเซลล์เขาที่ว่าเปลี่ยนศูนย์เท่าไหร่
ได้อันนี้เปลี่ยนแค่นี้ไม่กี่บาทหรอก
ไม่เป็นไร งั้นก็ แต่ว่าตอนนี้
ดึงออกมันกระจกมันจะร้อน
ถ้าดึงออก
มันกลัวมันแตกไปข้างในไง
เอางี้ก็ได้งั้นอ่ะตอนนี้พี่ยังไม่ค่อยมีตังค์งั้นพี่เราขับงี้ไปก่อนได้ไหมล่ะสักปีหนึ่งมันไม่บังที่มีภาพอยู่แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเปลี่ยนเอาคิดมากเล่นต่อเลย
เล่นต่อ
เล่นต่อเล่นต่อ
เอาอีกลูกเอางั้น ดึงออกมาเล่นต่อดี
เฮ้ยพี่กระจก
เดี๋ยวมันจะบาดกระจกมัน
ไม่มันแบบมันจะบุกลงไป
หมดแล้วไงไม่ใช่ลูกนี้แล้วลูกไหนไปตีไปรุ่นสองลูกแล้ววะ
ไม่ใช่ดึงออกเดี๋ยวมันจะร้าวเดี๋ยวขี่ไปที่ร้านอย่างนี้เนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ที่ร้านเขา
ตำรวจเขาจะจับเปล่า เป็นไรปะเนี่ย เอาไว้เนี่ยปี
ไม่เป็นไร
ไม่มีลูกจะเล่นไง เปลี่ยนเป็นไรปะเนี่ยฟ้าพี่ขอโทษพี่ตั้งใจ
ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวพี่รับผิดชอบเองเดี๋ยวพี่เปลี่ยนแต่พี่ขอปีนึงเพราะพี่ยังไม่มีตังค์กระจก BM น่าจะแพงแหละเป็นหลักครึ่งล้านแล้วมั้ง5-6 แสนแล้วมั้ง
บ้าไม่ถึง
ใช่ใช่
แค่ขนาดเลย
ใช่
ถึงหรือไม่ถึงหรอก เดี๋ยว ค่อยเปลี่ยนเอาเปลี่ยนต่อ เครียดอยู่ไปเครียดเขา
แต่มันไม่มีลูกเล่นแล้วอ่ะ
ไม่มีลูกเลยแล้วดึงแค่ดึงออกมา
ฮะ
ดึงออกมา
ไม่เอาหนูไม่กล้าพี่แหละ
จะดึงดีอ่ะมันจะ
กลัวมันแบบว่าร้าวแล้วก็ปึ๊กเข้าไปอ่ะ
ถ้าดึงเดี๋ยวมันจะอันนี้เปล่า
เอาไงอ่ะ
ถ้ามันร้าว เดี๋ยวนะ โอ้โห
เอาลูกหายไปไหนครึ่ง
อะไรครับ
หุย
อ้าวไม่ได้แต่งนี่ว่ะโหบ้าบอโหจริงเชียวบ้าจริงเชียวโหนึกว่าแต่งจริงอ่ะ
ข่าวว่าจากไหนเนี่ยเราคิดว่าแบบว่าจริงจริง
เฮ้ยโอ้ยอะไรวะ
อุ้ยสติ๊ก ลง
โอ้โหเนี่ยพี่เป็นคนตีแม่พี่พาราดอน
มัน
นั่นเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ไปดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้โหระฆังอ่ะ ทำไมระฆังใจร้ายกับสเปซอย่างนี้อ่ะ
เอาเฮ้ยมีรอยร้าวจริงเหรอ
เอ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว จะมีก๊อกสองต่ออีก
น่าเครียดเลยนะเอาจบรถแตกอ่ะ
ไม่เครียด
บอกไม่เป็นไรแต่น้ำตาไหลอะ ไม่เป็นไรแต่น้ำตาไหลอะ
พูดไม่ออกอ่ะ
ไปเจอใหม่คลิปหน้าทุกคนเราแล้วจะทำสุดท้ายกับระฆังเนี่ยมีอะไรคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างแล้วกันครับลาไปก่อนสวัสดีครับ